สวัสดีครับสวัสดียามเช้าครับ พบพ้อกันอีกแล้วครับพี่น้องช่องเปิ้ลมะลิสดสายจ๊วดครับวันนี้ ออกมาเขื่อนปากมูลครับเบิ่งบรรยากาศ นี่มาหาซื้อปลาครับพี่น้องมาเบิ่งปลา มองครับ กินหาอยากบ้านเฮานั่นล่ะซื้อปลามาลาบครับเดี๋ยวสิถ่ายเบิ่งวันนี้มากับเช่นจังครับ เบิ่งบรรยากาศกันเลยครับพี่น้อง เบิ่งบรรยากาศพระเจ้าหาปลาครับพี่น้อง บูเขื่อนปากมูลครับพี่น้อง อังยามองครับ คุณ บรรยากาศครับพี่น้อง ฝนก็ตกครับมื้อนี้ ไปเบิ่งบรรยากาศครับ ได้อยู่ว่าปลา ปลาหยังครับ อ๋อปลาขาวนะครับ ยามมองครับพี่น้องยามเช้าครับ บรรยากาศงาม เขื่อนปากมูลครับ ครับพี่น้องโอ้ งามอยู่ครับปลามีแต่ตัวใหญ่ครับ ฝนตกแห้งครับพี่น้อง ครับปลาครับ เราจะไปเบิ่งปลา ปูปลาใหญ่ครับเพื่อเอาปลาลาบมาก่อยครับพี่น้อง โอ้พระเจ้าหาปลาครับพี่น้อง ก็ขึ้นมาครับ เก็บภาพบรรยากาศ อีสานบ้านเฮาก็ฝนตกในจังน้อยพี่น้อง อาจจะลงไปถ่ายใกล้ๆบ่ได้ครับ โอ้พี่น้องปลา
เขาโลอยู่หั่น
มีแต่ตัวงามครับ โอ้
นี่พ่อได้บ่นี่
ก็ถือว่ามัน บ่ค่ะ ปลาหน่อยๆปลานวลหน่อยเขาว่านใด
ครับ โอ้ปลาเสือครับพี่น้องเรื่อง
ว่านไหนเนาะปลา
ปลาเสือ นู่นครับปลาเสือธรรมชาตินี่
ไปสูบแล้ว
อย่าไปจกของแม่มันจะตาย
บรรยากาศมาหาซื้อปลาครับพี่น้อง
30แล้วขายซ้ำนี่แหละประมาณ30
ถ้าอยากกินปลาเด้อมาเด้อพี่น้องเขื่อนปากมูลครับซ้ำนี่ มองจะเส้น โลละ20-30 บาทครับพี่น้อง ซื้อปลามาลาบครับ โอ้ปลาครับ
แล้วมันเลือกปลามันอื้อเราก่อน
งามครับ
ปลาเสียไก่
มองใหม่ๆโอ้
แล้วปฏิทายไปกินหยัง
บ่แล้วเพิ่นเบิ่งเพิ่นสิซื้อปลาแดกไปให้พวก
ปลางามครับปลามูลเฮาพี่น้องโอ้
โอ้ยสุดยอดเนาะ
ช่วงนี้ปลาถึกครับพี่น้อง
ปลาติด
ป้าอันนั้น
นี่ได้หามครับพี่น้อง
กำหน่อยนี่
สดๆใหม่ๆลาบไปจูครับพี่น้อง โอ้แดงครึ่งครับ ยินดับๆเลย สดดีๆ นี่ใครเยอะพอ
มันมีอยู่เนี่ย ท้องง่ายปาน
โลละ80 บาทครับพี่น้อง ถ้าอยากมาเด้อเขื่อนปากมูล
ปลาอีตูตัวละหนึ่ง
นี่ครับโอ้ปลาโลนึงครับพี่น้อง เสื้อมั่งว่าไงครับ
น้อยเลยหลายเติบเลย
พอเราจะเฮ็ด ลาบสู่กินครับพี่น้องโอ้แบบแซ่บๆบ้านเฮาครับ
สิพาหัวมันก่อน
ต้องให้ท้องหน้าครับอยู่น้ำสวนคือเก่า จะได้ถ่ายอัปเดตสวนให้เบิ่งครับพี่น้อง หลังจากปลูก1 เดือนเป็นจังได ครับเก็บภาพบรรยากาศต้องมาด้านหน้าครับ ซอยปลาอีตูครับพี่น้องโอ้ย นี่ครับได้มาสดๆใหม่ๆครับ จุลโลครับพี่น้อง ปลางามๆเลย ลาบกินแซ่บๆครับยามเช้า ไม่อาบเนาะ พี่น้อง หัวกับอันนี้นะเขาก็ ต้มนี่ครับนี่โอ้ปลาโลนึงครับพี่น้อง
ต้มลาบเว้ยมันก็คักแล้วเว้ย
สุดยอดครับพี่น้อง ปลาหมูนครับโอ้เบิ่งมันพี่น้อง สดๆใหม่ๆใครอยากเด้อพี่น้อง อยู่เขื่อนปากมูลครับ ผมก็ซื้อมาโลละ80 บาทปลาหม่องครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายครับพี่น้องพามา เบิ่งครับวิถีอีสานหากินวิถีอีสานครับปลาเขื่อนปากมูลครับพี่น้อง ก็ คลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ ผมทำคลิปดีๆนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ